สุขใจเหลือล้นได้ทำความดี
พาผมข้ามพรมแดนมารัฐเวียงฟ้าทำไม
ก็นั่นนี่ครับ ฝรั่งที่ส่องหินอยู่ในเต็นท์ เขาชื่อมิสเตอร์มาร์ค
แล้วทำไมต้องมาหามัน
มีข่าวลือว่ามิสเตอร์มาร์คได้ไปสำรวจถ้ำที่รัฐเวียงฟ้า แล้วพบสัญลักษณ์บางอย่างที่น่าสนใจ
สัญลักษณ์อะไร
บางทีเราอาจโชคดีได้รู้พิกัดถ้ำขุนทรัพย์ โดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหาในแผนที่ของผม ลงไปกันเถอะครับ สวัสดีครับ
อ้าว ดรวิทยา
ใช่ครับผมเอง คุณคงจำได้นะว่าเรามีนัดกัน
เอ่อครับครับเฮ้ยยูมาทำนี่แทนฉันที เชิญข้างในครับ คุณคงจะอยากเห็น สิ่งที่ผมค้นพบใช่ไหมครับ ดรวิทยา
ใช่ครับ ถ้าคุณให้ผมเห็น ผมสามารถจะไขความกระจ่างให้คุณได้ว่ามันคืออะไร เพราะผมเป็นนักโบราณคดี
แต่ไอ้สิ่งที่ผมค้นพบเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะเอามันออกมาได้ จึงได้แต่ถ่ายภาพเอามาให้ดู
เออ นั้นคุณช่วยเปิดให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับ นี่คือภาพสลักที่ผมค้นพบในถ้ำแห่งนั้น คุณพอจะทราบไหมครับ ว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร
คุณพบมันที่ไหน
ผมถามคุณว่า มันคือสัญลักษณ์อะไร
มันคือตาสัญลักษณ์ประจำตัวของเจ้าห่มเมือง
แล้วทำไมมัน ทำไมมันไปอยู่ในถ้ำแห่งนั้น
แล้วถ้ามันอยู่ที่ไหน
ผมถามคุณว่า ทำไมเจ้าห่มเมืองถึงได้มีภาพสลักไปอยู่ในถ้ำแห่งนั้น แล้วมันมีความสำคัญยังไง
คุณบอกผมมาก่อนว่าถ้ามันอยู่ที่ไหน
แล้วคุณจะรู้ไปทำไมว่าถ้ำมันอยู่ที่ไหน
เฮ้ย ตอบคำถามง่ายๆไม่ได้หรือไงวะ บอกมาว่าถ้ำอยู่ที่ไหน
นี่คงจะเกี่ยวข้องกับข่าวลือ ที่ว่าพวกคุณกำลังจะไปขุดขุมทรัพย์ที่รัฐเวียงฟ้าใช่ไหม
ฮะ รู้มากเกินไปแล้ว
เฮ้ยใครยิงวะ มาตามผมมา มีใครไม่รู้มาช่วยพวกมันหนีไปแล้วครับนาย
นี่คุณไปฆ่าพวกเขาทำไม จะบ้าไปหมดแล้ว
ก็พวกมันงี่เง่า
แต่มาร์กมันเป็นตัวช่วยที่จะพาไปขุดสมบัติได้ง่ายขึ้น แล้วมาก่อเรื่องที่รัฐเวียงฟ้าแบบนี้ สัปดาห์หน้าเราจะเข้ามาขุดสมบัติได้ยังไง
เรากลับไปตั้งหลักที่ฝั่งไทยก่อนดีกว่า
ที่ฐานต้องเป็นคนดีเรามีศักดิ์ศรีในความเป็นคน ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คน